ก็ไม่ได้ดีทุกวัน มันบ่ได้ดีทุกมื้อบางมื้อเขากับขินหูขินตาเขากับอารมณ์กันให้ กันแต่ว่า คันเขาคิดว่ามันบ่โอเคเขาก็ถอยออกมาก่อนนะครับแล้วก็ไม่ต้องอายที่จะ กระชับมิตรหรือพูดคุยกันใหม่เพราะว่าครั้งนี้คือเรามาอยู่หัวใจเราคือมาทำงานไม่ได้คิดว่าต้องเอาชีวิตมาขึ้นอยู่กับคนอื่น บ่ได้เอา ชีวิตเข้ามาต้องมาให้คนอื่นยังมีบทบาทมีอิทธิพลกับความรู้สึกกับจิตใจของเราเราต้องหนักแน่นนะ ว่า มันบ่ได้ ดีหรือบ่ได้ถือใจบางครั้งเราเองเราก็ยังทะเลาะกับตัวเองเลยบางครั้งใช่ไหมแมงโก้ เราเองเราก็ยังทะเลาะกับตัวเองแต่ว่าแต่ละวันแต่ละวันอารมณ์หรือสิ่งที่เจอมันไม่เหมือนกันแต่เรา ต้องทำให้เราอยู่ให้ได้อยู่ให้ ไปถึงเป้าหมายที่เราวางไว้ที่บอกว่าทุกคนมา เป้าหมายนะว่าปีนี้อย่างน้อยมันก็ต้องดีกว่าปีที่แล้วเราอยากได้อะไรเราอยากทำอะไรบ้าง นะครับอยู่นี่ก็มีตัวอย่างหลายคนนะ วงเฮาที่เขามาหาเงินเราก็ได้ที่จะเป็นแดนเซอร์นี่แหละอย่างเช่นพี่อ่าพี่แจ็คนรินทร์มากกว่านี่เออพี่แจ็คนรินทร์ก็ เป็นคนเดียวในหมู่บ้านนี้แล้วก็เป็นลูกหลาน จากที่ น้องแจ็คมาจากปีเราเนี่ย ปีที่แปดแล้ว ปีที่แปด ถ้าถามว่า กับคุณภาพหรือการทำงานมันเลือกได้หมดแหละกับคนคนหนึ่งที่คิดว่าจะไปอยู่ไหนจะทำอะไร แต่อยู่นี่มันมีงานอยู่แล้ว นะฮะเราก็เห็นพัฒนาตัวเราจนได้จากเต้นแถวหลังจนมาอยู่แถวหน้า แต่ละปีเนี่ยเราเฮ็ดเฮือน บ้านพี่แจ๊คในตรงนั้นน่ะทุกอย่างที่เราเห็นเนี่ยคือน้ำพักน้ำแรงจากการเป็นหมอลำ จากการเป็นแดนเซอร์ปีหนึ่งเนี่ยเพิ่นสามารถเก็บเงินแบบปลดหนี้ปลดสินให้พ่อให้แม่ได้เลย นะครับจนตอนนี้ก็ไม่ได้มีหนี้มีสินอะไรแต่ละปีเขาก็จะกำหนดว่าปีนี้เขาจะต่อเติมบ้านตรงนี้ปีนี้เขาจะทำรั้วอันนี้เป็นเงินถ้าคิดประเมินเบิ่งแล้วเขาได้เงินปีละเกือบล้านนะ เฉพาะมาเฮ็ดใส่ครอบครัวนี่คือบ่ได้ร่วมกับการใช้ชีวิตอยู่แบบกินแบบไม่ได้อดนะพ่อแม่บ่ได้อด ก็ถือว่าดีเพราะว่าอาชีพในปัจจุบันเนี่ย มันก็ยาก แม้กระทั่งการเป็นเป็นเจ้าคนนายคนที่ ที่ความเสื่อของ พ่อแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เขาเนี่ย ขันมาเป็นเจ้าคนนายคนเป็นตำรวจเป็นทหารเป็นครูเป็นเอียงเนี่ยมันมันมั่นคงใช่ไหม ดวงนี้ ก็ไม่ได้เสมอไปดีบ่ดีฮอดบ่สู่ห้องสั่ง ความอิสระไม่ได้มีเท่าเราด้วยซ้ำ นะฮะแล้วเราก็สามารถโอกาสที่จะได้เยอะ นอกจากการค้าขายแล้วก็มีอาชีพนี่แหละศิลปินนี่แหละ นะครับ การค้าขายถ้าเขาค้าขายเองคันเขาไปว่าถือทางกับสามารถเจเลงได้คือกันบรูแต่นี้คือเหมือนเราลงทุนแค่เรื่องของเวลาแล้วก็จัดการตัวเอง นะครับ การลงทุนใส่เงินมันก็มันก็ขึ้นอยู่กับเราวางแผนเนี่ย บางเทื่อกับว่า ถ้าถามว่า ความเสี่ยงมันก็บ่ได้มี อืมอาจสิบอกว่าต้องมีเงินมาซ้อมโชว์เนี่ยก็ต้องใส่เงินเป็นหมื่นเป็นอย่างแต่ขันเฮาประหยัดใส่หนึ่งอ่ะ เข่าก็มีหม่องนอนก็มีเฮาเฮาอยู่ใดแบบนี้อยู่ก็แค่ระยะเวลาแค่เดือนกว่าหลังจากนั้นเฮาก็ เดินสายแล้วเฮาก็มีเงินมีรายได้เข้ามาตอนนั้นเฮาก็จังใส่อีกแบบนึงแต่ว่าตอนนี้เฮาก็ต้องประหยัดก่อนจังซี่มันก็ได้ เพราะว่าชุดเสื้อผ้าอาภรณ์เอียงมีให้หมดเดี๋ยวก็ต้องให้เบิกเงิน ผู้ใดกังวลว่าอย่างบ่มีเงินซื้อเครื่องสำอางตอนออกงานปกติพี่ก็จะให้เบิกอยู่เมื่อเขาเปลี่ยนเบิกเท่าไหร่พันห้า เออพันห้าร้อย